สวัสดีครับพี่น้องครับ เช้าของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง เดือนธันวาคมครับพี่น้อง ขณะนี้ผมอยู่ที่ โป่งก้อนเศร้านะ ในเขาเจ็ดน้ำตกเจ็ดคดนะครับ มาแวะซื้อของ มาแวะซื้อของ เสบียงเพื่อที่จะเข้า เข้าไปในป่า นะครับ มาต่อนกกันมื่อนี้ มีนัดกับอาจารย์กิติครับ อาจารย์กิติ ว่าจะมาเอาลูกไส้วันนี้ผมมาเอาเจ้าเทพพนม มาเจ้าเทพพนมนกเขาใหญ่ อากาศนะครับ บนภูเขา สระบุรีนี่อากาศเย็นนะครับ ผมมากับรถ กระบะผมนี่แหละ มีสมาชิกมาต้อนรับนี่ครับนี่หนึ่ง บอกเขาเลยคนสองสาม นี่ครับภูเขา ภูเขาอยู่อากาศเย็นลมพัดนะครับ นี่ ลมพัดเย็นจ่อยๆจะต่อได้ไหมนกนี่ทำไมลมแรงจังนี่ นี่ครับ ขณะนี้หกโมงนะหกโมงน้อยหนึ่งครับยังไม่ทันมีแสง สว่างจาก ดวงอาทิตย์เลย กว่าจะหา ขับหาร้าน ค้าซื้อของไปกินเป็นสบงเสบียง ขับรถจนเมื่อยครับ <laughs> ขับรถจนเมื่อยมากเจอร้านหนึ่งอยู่ตรงนี้แหละ
เจอแล้วครับเซเว่น
เจอแล้วเจอแล้วนี่เซเว่นครับ นี่ มาแล้ว โอ้ยพลัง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 
เข้าไปได้มั้ง สวยเนาะ
โอ้หม้อก๋วยเตี๋ยวกำลังร้อนเลย แก้หนาวได้เลยเนี่ย
โอ้ยสภาพนี้ไปต่อนกยังไงวะเนี่ย
นะก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวแก้หนาวได้
ไม่ได้ต่อแล้วดูแล้วน่าจะได้ไปนั่งคุยกันมากกว่า
โอ้ ยตายแล้ว
<laughs> อันนี้เออแม่ค้ายังพูดภาษาไทยได้นะ
พูดได้
<laughs> พูดได้ภาษาไทยได้ ถ้าเราไปจังหวัดตากจังหวัดตากเนี่ยก็จะพูด
พูดเหนือก็ได
พูด้ไทยมาช้านะ
เอ้า อู้เหนือก็ได้ครับ
ได้
นี่เขาเป็นคนเหนือแล้วเนี่ย มามามา
แถวนี้ก็คุยนวลทั้งนั้นแหละเขาห้องนวล
อ๋อ
สระบุรี เหมือนไม่บง
อืม
เหมือนกับ ในแกงค้อยนะแกงค้อยกับอู้เหนือ
เออ
เพิ่งไปแล้วขอดูบุหรี่
โอ้
ไปดูในป่าดีกว่าไหม อันนี้เขา ซอยตีซอย
สะพานแรกที่เข้าไปหาแต่แอบแล้วหา
ซอยตี ครับเข้าได้ไหมเนาะครับมันไม่ให้ว่าเนาะ
เขาได้เขาได้
มันไม่ให้ว่าอย่างเนาะ
บอ คุยกันถูกแล้ว
ถ้าถ้าเขาว่ากับเขาด่าเหมือนกันก๋วยเตี๋ยวเลยเนาะ
<laughs> บอกไม่กล้าไม่กล้าใช่ไหม
โอ้ไม่ได้ต่อหรอกนกอะหนาว
โอ้ลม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 แรงมากจานขวัญยืนกอดอกอ่ะคิดดูสิ
ไม่ไหวแล้ว
บรรยากาศเนี่ยนกจะขันไหมเนี่ยนกเขาตัวเองหดยัง เข้าเบ้าแล้วว่าไงแล้วเว้ย เอา ครับเอามาเบิงจะเลยที่ผมเอามาจากเมื่อวานนี่ครับ อันนี้อยู่เจ็ดคดนะครับตัวใหญ่อยู่ใกล้ๆผมนี่นี่ตัวนี้เฉลยเจ็ดคดนะครับนี่ ลายคอสวยงามมากครับเป็นบ่ค่อยดิ้นเด้ครับบ่บ่บ่คือนกภูเขาเด้ คุ้นดีอยู่ นี่ครับมีคันลมนะพอฟังครับนี่ นี่ครับเสียงกลาง <coughs> ส่วนอีกตัวนึงอันนี้โยหุบเขาแห่งดาวครับนี่ โซนเอ่อ โป่งไอ้ยังโป่งเศร้าวะเออ นี่ เอ่อหุบเขาแห่งดาว โป่งก้อนเศร้าเออโป่งก้อนเศร้านะครับนี่ ตัวนี้คารมเต็มหูผมเลยนี่ เฮียขูดขูดเสียงกลางครับนี่จกกกโก ยาวขนาดนี้ม่วนดีขนาดนี้ เมืองครับลีลา ท่าทางเพิ่นเฮ้ บ่ดิ้นเด้เป็นนกที่บ่ค่อยดิ้นครับ ปกปกติแล้วนกภูเขานี่จะดิ้นเด้ เอาแล้ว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  เอาแล้วนี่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 เพชรสยามผม เอาลูกเอา เพชรสยามลูกพ่อ ไปแล้วไปไปแล้ว แน่นอนว่าครับ เช็คหัวตัว แจ็คให้ฟังได้ออกแจ็คให้ฟังเลยแล้ว โอ้โห พูดครับมากวนนกฝึกผมอ่ะอยู่เทิงหลังคาบน เป็นนกต่อผมตัวที่หลุดแหละมันมากวนนี่นกลูกนกผมนี่กำลังฝึกอยู่นี่ เป็นนกไม้ที่กำลังฝึกอยู่ครับโอ้ยว่ะสุดยอด